สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งกลับ เพิ่งกลับจากทำงานนะคะ มาถึงบ้านเนี่ย มาดูผัก ที่เรือนกระจก ปรากฏว่ามัน แห้งนะคะ ต้อง ต้องรีบจัดการ มาผสม ฮอร์โมน ฮอร์โมนนม <laughs> ฮอร์โมนนม ผสมแบบเร่งด่วนนะคะ เพราะว่า พริกเนี่ยเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ เราจะเร่งดอกตอนนี้ จะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะว่าใช้อะไรบ้าง ฮอร์โมนนม ใช้นมค่ะ สองเดซิลิตร แล้วก็ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ใส่ลงไป แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตราอะไรก็ได้ หนึ่งฝา ผสมลงไป หนึ่งฝา แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็กรอก ใส่ขวดไว้นะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะรดผัก ก็ออกมาเทผสมกับน้ำ น้ำ เอ่อ ใน ในบัวรดน้ำนะคะ เอ่อ บัวนี้จะประมาณสิบลิตรค่ะ เราก็ผสมไปที่หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ อันนี้เขาจะไม่เสียนะคะ เวลา ต้องการรดก็เอาออกมาใช้ได้ เก็บได้นานค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ อ๋อ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าผักเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าใน เรือนกระจกมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มะเขือเทศ เขากำลังจะ ออกดอกนะคะ กำลังจะเริ่มออกดอก อันนี้จะเป็นพริก ที่ว่าบางส่วนมีเม็ดแล้ว บางส่วนมีดอกอยู่ อ่า ติดเม็ดติดลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่นี่นี่ลูกนี้ ลูกนี้ เนาะ นี่มะเขือ มะเขือเปราะ ก็ นี่เริ่ม ติดดอกแล้วนะคะเนี่ย นี่พริกเหมือนกันค่ะ เริ่มจะมีดอก ก็เลยใช้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เราเราเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีเนาะว่า เอ่อพอใช้ปุ๋ยเร่งแล้วมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึง อันนี้เป็นมะเขือขื่น มะเขือขื่นพี่น้อยให้มา อันนี้มะเขือเปราะ เอ่อของคุณ พันพัฒน์ อันนี้จะเป็นพริก ที่ซื้อต้นมันใหญ่มาแล้วจากเอ่อ เอ่อ ที่เขาขายร้านร้านขายต้นไม้นะคะ ก็เลย เอามาลงกระถางมันก็เริ่มออกดอกเพิ่มเห็นไหมคะ ตรงนี้นี่นี่เห็นดอกไหม เห็นไหม เห็นดอกไหมคะ นี่นี่นี่ นี่ ก็ จะมา รดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมน นมสด นี่ตรงนี้มันเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มเป็นดอก แต่เขาจะเขียวเขียว เขียวจัดเหมือนกับว่าเอ่อ จะยืดอย่างเดียวอะค่ะ ตอนนี้จะเริ่มเร่ง เร่งดอกเขา เนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศแล้วก็เป็นแตงค่ะ นี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำที่ผสมไว้ เนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะ อุ้ยหนักหนักบัว บัวรดน้ำสิบลิตร แล้วก็รดลดลงไปตรงโคน เดี๋ยวมาอัปเดต ให้ดูนะคะว่า หนักหนักหนัก อีแม่ยกไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อย เพิ่งเลิกงานมาค่ะ หิวข้าวมาก ยังไม่ได้กินข้าว ต้องมาลดลดน้ำก่อน รักยิ่งกว่าลูกอีก <laughs> นี่เนาะ ไม่พอเดี๋ยวไปเอา อันใหม่มา นะคะ นี่ หลังนี้ก็ต้องรดด้วย โอ้ยหนักหนัก บะมีบาบะมีแห้งแล้ว เท่าแล้วแก่แล้ว อันนี้จะเป็นไอ้หญ้าเอ็นยืด ปลูกไว้ เห็นเห็นบอกว่าเขามีสรรพคุณ สูง ปลูกเอาไว้เผื่อได้ใช้ ในโอกาสข้างหน้า อันนี้จะลดไอ้ ผักด้านล่างด้วยนะคะ สาระแหน่ ตรงนี้เป็นสาระแหน่ กุ้ยช่าย แล้วก็ ต้นหอมผักชี นี่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า อีกสัปดาห์หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะมาโชว์อะไรให้ดูนะคะ เนี่ย หน้าแล้งปีนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำ จ่ายค่าน้ำรดผักเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ได้น้ำจากธรรมชาตินี่ ต้องขอบคุณสามี เป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่เขาทำไอ้ท่อนะคะ ต่อมาจากไอ้ราง รางน้ำ รินน้ำ เขาเรียกอะไร นี่นี่ มันจะเป็นที่ต่อ เขา เขาลงทุนซื้อท่ออันนี้มานะคะ มันจะเป็น เขาจะมีขายค่ะ ตาม ตามห้าง ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ย เขาจะมีขาย นี่ค่ะ มันจะมีแยกออกมาตรงนี้ค่ะ นี่ ง่ายสะดวกสบาย เสร็จแล้วพอตรงนี้เต็มเราก็ย้ายลงไปตรงนี้ ปีนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำ ยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำเลยนะคะ นี่ถังนี้ก็ได้มาฟรี เอ่อ จากที่ทำงานของสามีนะคะ เขาเป็น มันเป็นถังเคมีนะคะ เราก็มาล้าง ล้างหลายๆรอบหลายๆเที่ยวนะคะ จนกว่ามัน เอ่อ จะสะอาดอะนะคะ ก็เอามาตัด ตัดฝามันออก ตัดปากมันออก แล้วก็เนี่ยค่ะ บรรจุน้ำได้ ถังนี้สองร้อย น่าจะสองร้อยลิตรค่ะ นี่สุดยอดเลยค่ะ ปีนี้ยัง ยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำเลย ฝนตกมาก็รองตรงนี้ เสร็จแล้วสามีเขาก็จะช่วยขนไปใส่ตรงอีกถังหนึ่งนะคะ ตรงใกล้ๆกับ เอ่อ เรือนกระจก ตรงนู้น นี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ประหยัดได้ก็ประหยัด แต่ว่าถ้าปีไหนแล้งนะคะ จะบอกให้ค่าน้ำบานเบิก โดนบ่นเหมือนกัน <laughs>